เออมันคานมันคาน
อันนี้ ทิมว่ะ อ๋อเดี๋ยวอันไปเฮือนเราค่อยกินกัน มันกินยากนะ จับไหม
โทรศัพท์ ใส่ถุงไหม
อ่ะเอาพี่ นี่น่ะยำปูหมดปากแล้วสิ
เจ้าตังเจ้า น้ำอย่างเงี้ยน้ำ
ต้นต้นอันนี้ไปทิมฟักทิมเด้อ
นี่เลย
มันนี่ปักตาแล้ว
แต่ไม่ตอนมึง
มีว่าไม้ส้มผ่านมาไม้ไม้ยาง กินไม้เนาะ
ได้จับบัตรคิวอ่ะ
บ่บ่มีแต่สั่งเลยค่ะ หมดเลย กระข้างอย่างเดียวเลย